ต้นกำเนิดแอป Line มาจากไหน นาทีนี้ถ้าพูดถึงการติดต่อสื่อสาร Line ก็คือเบอร์หนึ่งในเรื่องของการแชทบนสมาร์ทโฟน ปรากฏการณ์ของการส่งสติกเกอร์ Line ให้กัน ส่งต่อจนทำให้หลายองค์กร ถึงกับผลิตสติกเกอร์ Line ให้คนได้โหลดฟรี แต่ใครจะทราบว่าเบื้องหลังความสำเร็จของ Line ในวันนี้นั้นเกิดมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นเมื่อปี 2554 จุดกำเนิด Line เกิดขึ้นหลังจากตลาดสมาร์ทโฟนเติบโตอย่างรวดเร็วในทั่วทุกมุมโลก จนทำให้ Naver Japan ซึ่งเป็นทีมพัฒนาเกี่ยวกับการให้บริการหาข้อมูล Search Engine เกมแพลตฟอร์ม และโปรตอนเว็บไซต์ของญี่ปุ่น ต้องหันมาสนใจตลาดแอปของสมาร์ทโฟน จากการสอบถามไปทางไลน์ญี่ปุ่น ว่าอะไรคือจุดกำเนิดของแอปยอดฮิตนี้ ทางไลน์ก็ได้เล่าให้ฟังว่า ถ้าพูดถึงแอปให้บริการส่งข้อความทางไลน์ถือเป็นแอปแรกที่พัฒนาขึ้น และเพื่อให้ได้แอปที่ดีตรงใจมากที่สุด ทางทีมจึงได้เริ่มทำการวิจัยและหาข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคม ปี 2554 ทำให้เราเข้าใจถึงสิ่งสำคัญในการสื่อสารของผู้ใช้ในยุคสมาร์ทโฟน ว่าเราควรพัฒนาและให้บริการอย่างไร เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน ระหว่างที่ทำการค้นหาข้อมูลอยู่นั้น เหตุการณ์แผ่นดินไหวในเดือนมีนาคม ปี 2554 ทำให้ความคิดทางสังคมที่เกี่ยวกับการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตได้เปลี่ยนแปลงไป รวมไปถึงการให้บริการโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งเดิมเป็นการให้บริการแบบค่อนข้างเปิด ที่มีจุดประสงค์เพื่อการหาเพื่อนใหม่ แต่หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้ Naver Japan ได้บทสรุปว่าจริงๆแล้ว สังคมต้องการให้บริการโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบปิด คือสำหรับเพื่อการสื่อสารกับคนใกล้ชิด คนที่เรารัก ซึ่งรวมถึงเพื่อน ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆ จากบทสรุปที่ Naver Japan ได้รับทำให้การคิดค้นไลน์ได้เริ่มขึ้นในเดือนเมษายน ปี 2554 และเนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในญี่ปุ่นนั้นเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ทำให้ Naver Japan ต้องการมอบบริการใหม่ตัวนี้ให้แก่ผู้ใช้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพียงช่วงเวลาเกือบ 2 เดือน Naver Japan จึงเปิดตัวการให้บริการไลน์ก่อนที่จะพัฒนาความสามารถอย่างต่อเนื่องและจริงจังจนถึงวันนี้ ไลน์ได้มอบนวัตกรรมเพื่อการสื่อสารสำหรับคนที่เรารักอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบของสติกเกอร์ จนถึงเกมและฟังก์ชันการทำงานอีกมากมาย ทางทีม New World Japan จึงได้กล่าวปิดท้ายถึงแรงบันดาลใจในการพัฒนา LINE ออกมาว่า จริงๆ แล้วการให้บริการส่งข้อความ มีแผนจะเกิดขึ้นเพื่อใช้ภายในองค์กรเท่านั้น แต่เนื่องจากช่วงแผ่นดินไหวในญี่ปุ่น เมื่อปี 2554 นั้น รุนแรงสร้างความเสียหาย จนทำให้การสื่อสารผ่านสายในรูปแบบดั้งเดิมขัดข้อง แต่ผู้คนก็ยังคงติดต่อสื่อสารกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ต เราจึงรีบพัฒนา LINE แอปพลิเคชันอย่างเต็มที่ออกมาเพื่อให้เราสามารถสื่อสารกับคนที่เรารักได้ตลอดเวลา แม้ในยามคับขัน และนี่คือต้นกำเนิดสุดยอดแอปพลิเคชันยอดฮิตในปัจจุบันอย่าง LINE